โจทย์ข้อนี้เนี่ยต้องแปลนะครับ เพราะว่าใน choice เนี่ยเป็น preposition หมดเลยนะครับ ข้อแรกฮะ prior to มันจะมีความหมายแปลว่า before หรือก่อนนั่นเองฮะ แต่มันจะเป็นทางการกว่า before. Prior to แปลว่าก่อน prior to แปลว่าก่อน prior to แปลว่าก่อน ยกตัวอย่างนะครับ เช่นบอกว่า prior to the meeting ก่อนที่จะมีการประชุมอะ please review the agenda. Agenda แปลว่าหัวข้อการประชุม วาระการประชุม and prepare any necessary documents เขาบอกก่อนการประชุมนะ เฮ้ย รบกวนจริงๆ ช่วยทบทวนหัวข้อการประชุม แล้วก็เตรียมเอกสารที่จำเป็นให้พร้อม ถ้าเตรียมไม่พร้อมไล่ออกนะแก Prior to แปลว่าก่อนฮะ ถัดไป in light of มันจะมีความหมายเหมือน because of แปลว่าเพราะว่าครับ In light of เหมือน because of. In light of เหมือน because of แปลว่าเพราะว่า ยกตัวอย่างเช่น In light of recent events เพราะว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เช่นมีคนยิงกันแถวเนี้ย The festival has been postponed. Postponed แปลว่าเลื่อนออกไป to ensure everyone's safety เขาบอกงานเทศกาลก็เลยต้องถูกเลื่อนออกไป เพื่อให้มั่นใจนะว่าทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะ ไม่ใช่จัดสุ่ม4สุ่ม5เกิดการยิงกันอีก อุ้ยหวาดเสียวนะฮะ In light of เหมือน because of. In light of เหมือน because of แปลว่าเพราะว่า ถัดไปแปลกนิดนึงเนาะไม่ค่อยคุ้นเนาะ Adjacent to. Adjacent to มันจะมีความหมายเหมือน next to แปลว่าถัดไปหรือใกล้ๆกันมากเลยติดกันเลย Adjacent to ถัดไป adjacent to ถัดไป สมมติครูเบิร์ตบอกว่า The new coffee shop that opened is located. Located แปลว่าตั้งอยู่ adjacent to the library ร้านกาแฟร้านใหม่ที่เปิดนะ มันตั้งอยู่ติดกับห้องสมุดเลยแก พอกินกาแฟเสร็จอ่ะเข้าไปอ่านหนังสือหลับไปเลยนะครับ Adjacent to เหมือน next to. Adjacent to เหมือน next to อุ๊ย ข้อนี้ศัพท์ยากจัง As opposed to มันจะมีความหมายเหมือน rather than. Rather than หนูก็ไม่รู้ค่ะครูเบิร์ตแปลง่ายๆครับ มันจะแปลว่าแทนที่ แปลว่าแทนที่ แทนที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยกตัวอย่างเช่น We focus on quality as opposed to quantity. Quantity คือปริมาณถูกไหม In our production process. เขาบอกพวกเราเนี่ยโฟกัสไปที่คุณภาพ แทนที่พวกเราอ่ะจะโฟกัสไปที่ปริมาณในกระบวนการการผลิตนะ โฟกัสที่คุณภาพดีกว่า ลูกค้าเนี่ยเขาจะได้ชอบอ่ะ As opposed to แปลว่าแทนที่ As opposed to แปลว่าแทนที่ As opposed to แปลว่าแทนที่ ทราบความหมายแล้วต้องแปลโจทย์ด้วยนะฮะ ข้อนี้ยาวนิดนึงเขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ His outstanding achievement. Achievement คือความสำเร็จ Outstanding แปลว่าโดดเด่น The board has nominated him for the annual Leadership Excellence Award. คำว่า nominate แปลว่าเสนอชื่อเข้าชิงฮะ nominate เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนั้นรางวัลนี้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ เขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ความสำเร็จอันโดดเด่นของผู้ชายคนนี้ กรรมการบริษัทอ่ะเขาเลยเสนอชื่อผู้ชายคนนี้เข้าชิงรางวัลความเป็นเลิศทางด้านผู้นำประจำปีฮะ มันเป็นเหตุผลกันนะ คือเพราะว่าความสำเร็จอันโดดเด่นของเขา กรรมการน่ะเขาเลยเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้ เพราะว่าต้องตอบเป็น in light of in light of in light of ต้องรู้ศัพท์นิดนึงนะครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายฮะเผื่อได้เข้าชิงรางวัลกับเขาบ้าง รางวัลสอบ TOEIC เป็นเลิศอะไรก็ว่าไป คำคมวันนี้นะครับเขาบอกว่า In light of your TOEIC exam เพราะว่าคุณเนี้ยต้องสอบ TOEIC นะ Remember จำเอาไว้ ขอบอกเอาไว้แล้วกัน Even Shakespeare would have struggled น้ำลายกระเซ็น struggle แปลว่าล้มลุกคลุกคลานนะ struggle ล้มลุกคลุกคลาน with some of those reading passages passage คือข้อความนะฮะ เขาบอกว่าเพราะว่าคุณต้องสอบ TOEIC เนาะจำเอาไว้ แม้กระทั่งเชคสเปียร์เนี่ยยังอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลาน เวลาที่อ่านข้อความใน TOEIC อ่ะอ่านบทความใน TOEIC ที่มันยาวๆอ่ะเขากำลังให้กำลังใจเราครับว่า ลองจินตนาการ สมมติเชคสเปียร์ที่เก่งด้านภาษาอังกฤษมากๆ เพราะเขาเป็นนักเขียนชื่อดังในสมัยก่อนของประเทศอังกฤษ ถ้าเกิดต้องมาทำข้อสอบ TOEIC ที่ต้องอ่านยาวๆอ่ะ บางทีเขาอาจจะต้องงมหาคำตอบอยู่นานเหมือนกันนะ ดังนั้นนักเรียนไม่ต้องท้อ สมมติเจอข้อไหนยาก อุ้ยฉันคิดนาน อย่าไปนอยมาก เพราะว่าคนที่เก่งมากๆเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานเหมือนกัน อย่างครูเบิร์ตเนี่ยเวลาสอนโจทย์ครูเบิร์ตต้องนั่งศึกษาอยู่นานพอสมควร โจทย์บางข้อครูเบิร์ตก็ต้องคิดนานหรือบางทีทำผิดด้วยซ้ำฮะ แต่มันก็มีข้อง่ายนะ ข้อง่ายเนี่ยเก็บให้ได้ ดูปั๊บตอบปุ๊บ แต่ข้อยากเราก็ต้องค่อยๆ เรียนรู้ค่อยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ